แมวเหมียวมาหาอะไรกิน หิวหรือไงลูก เมียว ว่าไงลูก อยากกินอะไร
ที่ลงทะเบียนแล้วนะครับอย่าลืมมานั่งด้านหน้านี้นะครับเยอะๆเลยนะครับภาพจะได้สวยๆด้วยแล้วก็ รางวัลใหญ่ที่เห็นอยู่รางวัลที่เห็นอยู่ข้างหน้านะครับของที่ระลึกที่เห็นข้างหน้านะฮะ จากแรงตามกระแสจิตที่อยู่ใกล้ๆนะฮะ อย่าลืมนะครับข้อตกลงของเราคือไม่มีใครอายุเกิน 25 นะฮะตรงนี้ พี่ๆทุกคนอายุไม่มีใครเกิน 25 มีใครเกิน 25 แล้วมาร่วมกิจกรรมไหมฮะ ไม่มีเห็นไหม โอ้โหมีแต่สาวๆหนุ่มๆกันพี่